ข่าวนี้ต้องบอกไปถึงสุภาพบุรุษทุกท่านนะคะใครที่มีกิ๊กต้องรีบกลับใจใครที่มีบ้านเล็กบ้านน้อยระวังให้ดีค่ะเพราะว่าล่าสุดมีหนุ่มไรเดอร์มาเปิดใจมีปฏิบัติการใหม่สาวรายหนึ่งจ้างไรเดอร์รายนี้ให้ไปจับบ้านเล็กค่ะ โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจากกรณีการโพสต์เตือนภัยพี่น้องไรเดอร์ชายนะครับใครที่แอบมีเล็กซุกน้อยนอกบ้านจะทำอะไรก็ต้องระวังตัวกันให้ดีช่วงนี้นวัตกรรมใหม่ไรเดอร์ลับจับบ้านเล็กโอ้โหชื่อมันช่างจะคล้องจองกันมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าปฏิบัติการนี้มาแรงแซงทางโค้งแล้วบอกด้วยนะเป็นทุกอย่างให้ลูกค้าจริงๆทั้งส่งพัสดุส่งคนส่งอาหารสอดแนมเรื่องชาวบ้านก็มีคุณต้องระวังให้ดีๆนะคะ
ครับ ผมไม่ต้องระวังผมไม่ต้องระวัง
อ๋อเหรอ วางใจใช่ไหม
วางใจได้เลย
โอเคสบายใจนะคะคนทางบ้านทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปอยากจะรู้จังเลยว่าไอ้ปฏิบัติการเนี้ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ไปพูดคุยกับพี่ไรเดอร์หนุ่มคนนี้ที่เขาโพสต์ลงใน Facebook เนี่ยแหละค่ะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่8กันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ ตี 1:15 โอ้โหสู้ชีวิตจริงๆคุณพี่เขาก็บอกว่าได้กดรับออเดอร์ลูกค้าตามปกตินั่นแหละมีลูกค้ารายหนึ่งสั่งอาหารให้ไปส่งที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอบางใหญ่สักพักหนึ่งลูกค้าโทรเบอร์ส่วนตัวเข้ามาเสียงเนี่ยเป็นสุภาพสตรีบอกว่าพี่คะอาหารพี่เอาไปทานเลยนะ
อืม อ้าวแล้วจะให้เรียกไรเดอร์ทำไมอ่ะ
คืออย่างนี้ต้องบอกแบบนี้อาหารเนี่ยพี่เอาไปทานเลยแต่พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมแลกกันพี่ช่วยไปตามรถคันหนึ่งให้หน่อยว่าจอดอยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่าเพราะว่าหนูเนี่ยวนหาหลายรอบแล้ว
อืม
วนกว่า10 นาทีก็ยังไม่เจอนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะหลังจากนั้นคุณพี่ไรเดอร์ท่านนี้ก็ทำตามที่เสียงปลายสายที่สุภาพสตรีท่านนี้โทรมาบอกก็ไปเจอรถจริงๆหลังจากนั้นทำยังไงรู้ไหมคะ
ไงฮะ
ถ่ายภาพส่งให้สุภาพสตรีท่านนี้เลยค่ะ
เห็นจริงๆเขาก็เอามาคุยกันอยู่เยอะแต่ก็คือนี่เพิ่งจะมาเจอตัวผมครั้งแรกครับ
เจอกับตัวเอง อ๋อแต่คนอื่นก็เคยเจอเหมือนกัน
เคยเจอคือเคยอาจจะแบบจ้างอะไรนอกเหนือที่มันลึก
อ๋อลึกไปกว่านี้
กว่านั้นอีก
โอ้ยตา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 ยหลักฐานคาตาแบบนี้มีหลักฐานเป็นภาพด้วย
ใช่คือเดี๋ยวนี้เวลาเราจะตามจับบ้านเล็กบ้านน้อยนะคุณผู้หญิงทุกท่านอยู่บ้านโทรก็ได้
อืม
แล้วเขาไปวนหาเนี่ยเขาบอกว่าวนหา10 นาทีเอ้าเจอจริงๆก็ถ่ายรูปส่งเลยสิคะ
ครับ
หนุ่มไรเดอร์คนนี้บอกอีกว่าลูกค้าก็ฝากขอบคุณมาแล้วก็ให้นำอาหารที่เขาสั่งเนี่ยไปรับประทานตามสบายได้เลยถือว่าทั้งหมดนี้ภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยคุณผู้ชายที่ระวังให้ดีนะ
อืม
แอบมีกิ๊กใช่ไหมระวังแอบมีบ้านเล็กบ้านน้อยใช่ไหมไปเคลียร์ให้หมดนะคะ
ครับเกมเลย
โอ้เกมเรียบร้อยค่ะจบค่ะ game over
อ่ะ แต่อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ก็บอกว่า มาดูบอลบ้านเพื่อน
หรอ
แล้วก็มาจอดบ้านเพื่อนจริงๆไม่ได้ไปที่ไหนไง
ตีหนึ่งมีบอลหรอวันที่ 8ไม่มี
อ่ะ <laughs> มีอยู่
อ๋อหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
แหมทำไมต้องช่วยเขาด้วยเนี่ย
ไม่อันนี้เราก็ช่วยๆกัน
ค่ะ